สวัสดีช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ วันที่ สอง และ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สวัสดีเพื่อนๆ เทรดเดอร์และนักลงทุนในหุ้น ตลอดจนทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง การส่องกราฟหุ้นและข้อมูลพื้นฐาน Fundamental ของหุ้นรายตัว ข้อมูลที่ปรากฏในช่อง YouTube มีบันทึกโดยละเอียดอยู่ใน Facebook กลุ่มส่วนตัวป๋าเนตรเทรดหุ้นและเหรียญ cryptocurrencies โดยทุกท่านสามารถเข้าไปส่องดูได้ทั้งนี้โดยการกดลิงก์เข้ากลุ่ม ซึ่งอยู่ใต้คลิปวิดีโอทุกคลิป หากท่านใดชอบคลิปวิดีโอ สามารถกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Follow กันได้นะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมเมื่อมีคลิปวิดีโอใหม่ๆ ออกมานำเสนอสู่สาธารณะ เราไปอัปเดต Set Index ก่อนจะไปส่องกราฟหุ้นและ Fundamental ข้อมูลพื้นฐานของหุ้นรายตัวกันนะครับ Set Index ประจำวันศุกร์ที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเซ็ตปิดไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสี่จุดหนึ่งเจ็ด จุด ปิดติดลบไป หนึ่งจุดแปดเจ็ด จุด คิดเป็นติดลบ ศูนย์จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ มูลค่าซื้อขาย สามหมื่นสองพันแปดร้อยเก้าจุดสามสี่ ล้านบาท มูลค่าซื้อขายสุทธินี่บางเฉียบเลยนะครับ ไม่ถึง สี่หมื่น ล้านบาท โดยนักลงทุนต่างชาติ เทขายออกมาเพียงกลุ่มเดียว ส่วนอีก สาม กลุ่มอยู่ทางฝั่งซื้อ สรุปยอดซื้อขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์หลังจากตลาดปิดทำการเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นักลงทุนต่างประเทศ เทขายออกมาสุทธิ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ดจุดแปดแปด ล้านบาท กองทุนซื้อสุทธิ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบจุดแปดเก้า ล้านบาท รายย่อยซื้อ หนึ่งพันเก้าสิบห้าจุดเก้าสี่ ล้านบาท และโบรกเกอร์ซื้อไปสุทธิ ห้าสิบห้าจุดศูนย์หก ล้านบาท ในภาพรวมของทั้งตลาด Most Active มีหุ้นในกลุ่มของ กัฟ ถูกเทขายออกมาทุกตัวนะครับ กัฟปิดราคาติดลบไป ห้าสิบ สตางค์ ลงมาอยู่ที่ หกสิบหก บาท มูลค่าซื้อขาย หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ล้านบาท Advance ติดลบไป สาม บาท ลงมายืนราคาอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบสอง บาท มูลค่าซื้อขาย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาท Intouch ติดลบไป สองบาทห้าสิบ สตางค์ ลงมายืนราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่บาทห้าสิบ สตางค์ มูลค่าซื้อขาย เจ็ดร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาท เมื่อวันศุกร์มีหุ้นที่มีมูลค่าการซื้อขายเกินกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท จำนวน ห้า หลักทรัพย์ หุ้นในกลุ่มธนาคารมีติดลบอยู่ สอง ตัว ได้แก่หุ้น บี บี แอล ติดลบไป หนึ่ง บาท ยืนราคาที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก บาท เช่นเดียวกับ เอส ซี บี ก็ติดลบไป หนึ่ง บาท ราคาลงมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสองบาทห้าสิบ สตางค์ ส่วน K-Bank บวกไป ห้าสิบ สตางค์ ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด บาท เค ที บี บวกขึ้นไป ยี่สิบ สตางค์ ราคาอยู่ที่ ยี่สิบ บาทเจ็ดสิบ สตางค์ หุ้นในกลุ่มปตท พี ที ที บวกขึ้นไป ยี่สิบห้า สตางค์ ยืนราคาที่ สามสิบสาม บาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ หุ้นท็อปบริษัทไทยออยล์ดีดขึ้นมา ห้าสิบ สตางค์ ขึ้นมายืนราคาที่ สี่สิบเอ็ด บาทห้าสิบ สตางค์ ส่วน พี ที ที อี พี ไม่บวกไม่ลบ ราคายังคงเดิมอยู่ที่ ส องร้อยยี่สิบหกบาทห้าสิบสตางค์ เช่นเดียวกับ จี พี เอส ซี ราคาคงเดิมที่ สี่สิบสองบาทยี่สิบห้าสตางค์ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ หุ้น บี เอช ติดลบไป สามบาท ราคาลงมาที่ สองร้อยหกสิบเก้า บาท หุ้นเดลต้าราคาไม่บวกไม่ลบ ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด บาท มูลค่าซื้อขาย หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท หุ้นโคโคโค่ ร่วงลงมา แปดสิบ สตางค์ หลุดโลเสียทรง ราคาอยู่ที่ สิบ บาท หกสิบ สตางค์ มูลค่าซื้อขาย สี่ร้อยยี่สิบหก ล้านบาท หุ้นที่ติดลบเยอะๆ เข้ามาใน ทเวนตี้ Top Loss ตัวแรกได้แก่หุ้น ดี วี แปด หลังจากทำราคาปิดที่ ceiling เมื่อวันศุกร์ถอยกลับลงมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ราคาร่วงลงมา สิบห้า สตางค์ ลงมายืนที่ ห้าสิบแปด สตางค์ มูลค่าซื้อขาย สาม ล้านบาท หุ้น เอ็ม ไอ ที ติดลบไป สิบสามเปอร์เซ็นต์ จี เอส ซี ติดลบ สิบสองเปอร์เซ็นต์ หุ้น เอ็น ซี พี ติดลบไป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าซื้อขาย หกสิบเจ็ด ล้านบาท หุ้นโคแมน ยังมีปัญหาซึ่งจะต้องแก้ไขเกี่ยวกับงบไตรมาสที่สอง เมื่อวันศุกร์ปิดติดลบไป สิบเปอร์เซ็นต์ ราคาร่วงมาที่ หนึ่งบาทห้าสิบ สตางค์ เช่นเดียวกับหุ้นไทเกอร์นะครับ ติดลบไป สิบเปอร์เซ็นต์ ราคาร่วงลงมาที่ หกสิบเก้า สตางค์ หุ้นที่ติด ทเวนตี้ Top Loss ซึ่งมีมูลค่าการซื้อขายสูงที่สุด ได้แก่หุ้นโคโคโค่ ติดลบไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ราคาร่วงมาที่ สิบ บาท หกสิบ สตางค์ มูลค่าซื้อขาย สี่ร้อยยี่สิบหก ล้านบาท รองลงมาก็ได้แก่หุ้น TMAN ติดลบ สี่เปอร์เซ็นต์ ราคาร่วง แปดสิบ สตางค์ ลงมาที่ สิบห้า บาท แปดสิบ สตางค์ มูลค่าซื้อขาย สามร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาท หุ้น Inset ก็ปิดติดลบไป แปดเปอร์เซ็นต์ ราคาลงมาที่ สามบาท สอง สตางค์ มูลค่าซื้อขาย สองร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท โปรเอ็น ก็ร่วง แปดเปอร์เซ็นต์ ติดลบไป สามสิบ สตางค์ ลงมายืนราคาที่ สามบาท สี่สิบ สตางค์ มูลค่าซื้อขาย ห้าสิบเอ็ด ล้านบาท หุ้น อาร์ บี เอฟ ติดลบไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาลงมาที่ ห้าบาท ห้าสิบห้า สตางค์ มูลค่าซื้อขาย สี่สิบหก ล้านบาท หุ้น Next Point ปิดติดลบไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ลงมายืนราคาที่ หนึ่งบาท สิบ สตางค์ มูลค่าซื้อขาย สามสิบเอ็ด ล้านบาท หุ้น วี พี โอ ปิดติดลบไป สี่เปอร์เซ็นต์ ราคาร่วงลงมา สี่ สตางค์ ลงมายืนราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า สตางค์ มูลค่าซื้อขาย ยี่สิบสาม ล้านบาท ทั้งฝั่ง top gain หุ้นที่มีมูลค่าการซื้อขายมากที่สุด ได้แก่ ซีเซ็ต ปิดบวกไป สี่เปอร์เซ็นต์ ราคาพุ่งขึ้น ยี่สิบห้า สตางค์ ขึ้นมายืนราคาอยู่ที่ ห้าบาท ห้าสิบห้า สตางค์ มูลค่าซื้อขาย สองร้อยแปดสิบสาม ล้านบาท รองลงมาได้แก่หุ้น Rocktech ปิดบวกไป ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ราคาดีดขึ้น ยี่สิบ สตางค์ ขึ้นมายืนที่ หนึ่งบาท สิบสี่ สตางค์ มูลค่าซื้อขาย สองร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาท ถัดลงมาได้แก่หุ้น Rabbit ปิดบวกไป สิบ สามเปอร์เซ็นต์ ราคาดีดขึ้น แปด สตางค์ ขึ้นมายืนราคาอยู่ที่ หกสิบเจ็ด สตางค์ มูลค่าซื้อขาย สองร้อยสิบเจ็ด ล้านบาท หุ้น เอ็น ดี อาร์ มี story จะ turnaround ราคาปิดบวกไป แปดเปอร์เซ็นต์ ราคาดีดขึ้น สามสิบ สตางค์ ขึ้นมายืนราคาที่ สี่ บาท มูลค่าซื้อขาย ห้าสิบสี่ ล้านบาท หุ้น ที เอ ที จี ก็เป็นหุ้น ไอ พี โอ น้องใหม่ ปิดบวกไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ราคาดีดขึ้น สิบ สตางค์ ขึ้นมายืนราคาอยู่ที่ หนึ่งบาทสี่สิบหก สตางค์ มูลค่าซื้อขาย สี่สิบสี่ ล้านบาท หุ้น เอ็ม ดี เอ็กซ์ ปิดบวกไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ดีดขึ้น ยี่สิบสอง สตางค์ ขึ้นมาอยู่ในโซน สี่ บาท ยืนราคาที่ สี่บาทสิบสอง สตางค์ มูลค่าซื้อขาย สิบแปด ล้านบาท หุ้น เอ็ม ซี เอ ปิดบวกไป สี่เปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ราคา หนึ่งบาทเก้าสิบแปด สตางค์ มูลค่าซื้อขาย สิบ ล้านบาท หุ้นศุภาลัย บวกไป สี่เปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน ราคาดีดขึ้น แปดสิบ สตางค์ ยืนราคาอยู่ที่ ยี่สิบบาทสี่สิบ สตางค์ มูลค่าซื้อขาย หนึ่งร้อยสิบแปด ล้านบาท หุ้นมากุโระ ปิดบวกไป สองเปอร์เซ็นต์ ราคาดีดขึ้น ห้าสิบ สตางค์ ขึ้นมายืนราคาอยู่ที่ สิบแปดบาทสามสิบ สตางค์ มูลค่าซื้อขาย หกสิบห้า ล้านบาท หุ้น เอส วี ที ก็บวกไป สองเปอร์เซ็นต์ ราคาดีดขึ้น ห้า สตางค์ ขึ้นมายืนราคาอยู่ที่ หนึ่งบาทแปดสิบสี่ สตางค์ มูลค่าซื้อขาย สิบสาม ล้านบาท หุ้นที่มี Volume Alert สาม ตัวแรก ได้แก่หุ้น Rocktech ที ซี และหุ้น Sky ส่วน Volume Alert ในเชิงลบ สาม ตัวแรกได้แก่หุ้น เอ็น ซี พี หุ้นเจ้าสัว และหุ้น อาร์ บี เอฟ Impact ในเชิงบวก สาม ตัวแรกได้แก่ ซี พี Extra เอ โอ ที และ พี ที ที ส่วน Impact ในเชิงลบ สาม ตัวแรกได้แก่ Advance InTouch และหุ้น กัฟ ในช่วงนี้จะนำพาทุกท่านไปส่องหุ้น TMAN บริษัท TMAN ฟาร์มาซูติคอล จำกัดมหาชน หุ้นตัวนี้เป็นหุ้น ไอ พี โอ น้องใหม่ กำลังมีชื่อกระฉ่อนในตลาดหลักทรัพย์เลยนะครับ แต่ก่อนจะไปดู story ของหุ้น TMAN เราไปอัปเดตข้อมูลพื้นฐาน Fundamental ของหุ้น TMAN กันก่อน หุ้น TMAN ถูกจัดหมวดหมู่อยู่ในกลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภค ของใช้ส่วนตัวและเวชภัณฑ์ บริษัทประกอบธุรกิจ ผลิตและหรือจัดจำหน่ายเวชภัณฑ์ยา และผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ ภายใต้แบรนด์ของกลุ่มบริษัท รับจ้างผลิตและหรือจัดจำหน่ายเวชภัณฑ์ยา และผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ ภายใต้แบรนด์ของบุคคลภายนอก ปัจจุบันบริษัทมีมูลค่าตามราคาตลาด หกพันสามร้อยยี่สิบ ล้านบาท มีทุนจดทะเบียน สามร้อย ล้านบาท บริษัทนำหุ้นเข้าตลาดหลักทรัพย์เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราคา ไอ พี โอ สิบหกบาทสามสิบ สตางค์ ราคาพา เจ็ดสิบห้า สตางค์ เข้าไปส่องดูเว็บไซต์ของหุ้น TMAN บริษัทเป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายเวชภัณฑ์ยา และผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพมากว่า ห้าสิบ ปี ด้วยปณิธานตั้งต้นที่มุ่งมั่น ผลิตยาเพื่อให้คนไทยได้เข้าถึงยาที่ดีมีคุณภาพ มีประสิทธิภาพ ราคาที่เข้าถึงได้ ต่อยอดสู่การเป็นผู้นำในอุตสาหกรรม ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพแบบครบวงจร ที่ตั้งของบริษัทอยู่ในซอยบางขุนเทียน สิบสี่ ถนนบางขุนเทียน แขวงแสมดำ เขตบางขุนเทียน กรุงเทพมหานคร ปัจจุบันบริษัทมีผู้ถือหุ้นรายย่อย สามพันห้าสิบห้า ราย ส่วนจำนวนผู้ถือหุ้นทั้งหมดยังไม่ได้ถูกบันทึกไว้ เปอร์เซ็นต์การถือหุ้นของผู้ถือหุ้นรายย่อย คิดเป็น free float ยี่สิบห้าจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ เป็นข้อมูลอัปเดตเพียงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นข้อมูลก่อนเข้าตลาดหลักทรัพย์ โดยมีผู้ถือหุ้นใหญ่ลำดับที่หนึ่ง บริษัทโชติพันธ์จำกัด ถือหุ้น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนผู้ถือหุ้นใหญ่ลำดับที่สอง ถึงลำดับที่หก ก็เป็นบุคคลในตระกูล ฐานะโชติพันธ์ โดยมีผู้ถือหุ้นใหญ่ลำดับที่แปด นายวิชัยวชิรพงศ์ ถือหุ้น สองจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ และผู้ถือหุ้นใหญ่ลำดับที่สิบสอง นายอรรถวัฒน์ สิริสิทธิธงชัย ถือหุ้น ศูนย์จุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ภาพนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของบริษัท TMAN นะครับ มียาและเวชภัณฑ์ ตลอดจนอาหารเสริม หลายชนิดหลายยี่ห้อ ซึ่งพวกเราก็ค่อนข้างจะคุ้นๆกันดีอยู่แล้ว ส่วนภาพนี้ก็เป็นภาพของผู้ที่เข้ามาถือหุ้นใหญ่เป็นบางคนนะครับ ปัจจุบันหุ้น TMAN มีค่า พี อี สิบห้าจุดแปดสี่ เท่า พี บี วี อยู่ที่ สองจุดสองเจ็ด เท่า ปันผล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อาร์ โอ เอ ยี่สิบสองจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ อาร์ โอ อี ยี่สิบห้าจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลบรรทัดบน ราคาหุ้นแพงแล้วนะครับ ดูได้จาก พี บี วี ราคาหุ้นปัจจุบันมีมูลค่าสูงกว่ามูลค่าตามบัญชี สอง เท่าเศษๆ ส่วน พี อี ก็ถือว่าปกติ อาร์ โอ เอ กับ อาร์ โอ อี อยู่ในเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างสูง ส่วนบรรทัดล่าง ดี อี ratio อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่สอง อี พี เอส อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสาม ค่าเบต้ายังไม่ถูกบันทึกไว้นะครับ กำไรต่อหุ้นถือว่าทำได้ดีมาก บริษัทถูกจัดหมวดหมู่อยู่ในกลุ่ม สินค้าอุปโภคบริโภค ของใช้ส่วนตัวและเวชภัณฑ์ หุ้น TMAN ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่ดี แต่ว่า story ในปัจจุบันยังเป็นที่สงสัยจากนักลงทุน ราคาหุ้นปัจจุบันอยู่ที่ สิบห้าบาทแปดสิบ สตางค์ ซึ่งเป็นราคาหลังจากตลาดหลักทรัพย์ปิดทำการในวันศุกร์ที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด TMAN หมดฟอร์ม หุ้นร่วง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หลุดราคาจองซื้อ ซึ่งราคาจองซื้อ ไอ พี โอ อยู่ที่ สิบหกบาทสามสิบ สตางค์ ราคาปัจจุบันยังห่างไกลจากราคาที่โบรกให้เป้าในปีนี้ที่ ยี่สิบสี่บาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ story ของหุ้น TMAN ก็อยู่ในอินโฟกราฟิกภาพนี้แหละครับ หุ้นเมดิส หุ้น TMAN หนาวหนาวร้อนร้อนและอินโฟกราฟิกภาพนี้เป็นรายงานพิเศษจากมิติหุ้น ดอทคอม เปิดกลยุทธ์ ไอ พี โอ เงินทอน ฟันกำไรสามเด้ง ราคาหุ้นปัจจุบันแพงกว่ามูลค่าจริง สองจุดสองเจ็ด เท่า มูลค่าหุ้นที่แท้จริงอยู่ที่ เจ็ดบาทสามสิบเอ็ด สตางค์ คราวนี้เราไปดู story ที่เกิดขึ้นหมาดๆของหุ้น TMAN นะครับ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาปลายเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็มีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับหุ้น ไอ พี โอ น้องใหม่ สองตัวนะครับ ตัวแรกคือหุ้น Medis ส่วนหุ้นอีกตัวหนึ่งก็ได้แก่หุ้น TMAN ข่าวแรกมาจากมิติหุ้น Medis TMAN หนาวหนาวร้อนร้อน เป็นข่าวเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในเนื้อข่าวสั้นๆนะครับ เอาอีกแล้วหุ้นน้องใหม่ Medis และ TMAN หลังจากเข้าตลาดได้ไม่นาน ก็มีเรื่องชวนให้ปวดหัว นักลงทุนใจตุ้มๆต่อมๆกับกระแสข่าวลบ ถาโถมเข้ามายังบริษัท เคสแรก โดนแพทยสภาพ่นพิษเข้าอย่างจัง หลังมีข่าวออกมาให้วุ่นตลาดภาคบ่ายวันนี้ ว่าเมเดสมีประเด็นเรื่องแพทยสภามีการออกมาพูด เรื่องเกี่ยวกับข้อกำหนดการใช้สเต็มเซลล์ เกินกว่าที่แพทยสภาและอย.กำหนด และเข้าข่ายโฆษณาเกินจริง อ้าว งานงอกละสิทีนี้ หุ้นรูดระนาว สำหรับหุ้นอีกตัวหนึ่งคือหุ้น TMAN ประเด็นมีอยู่ว่า filing ที่ยื่นข้อมูลนำเสนอไปยังกลต.มีข้อมูลที่ชวนให้นักลงทุนสงสัยว่าทำไมบริษัทต้องไปกู้ยืมเงินจากสถาบันการเงินถึง หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท เพื่อนำเงินดังกล่าวมาจ่ายเงินปันผลให้กับผู้ถือหุ้นเดิมก่อนเข้าตลาด เคสใหญ่ระดับนี้นานๆทีจะมีให้เห็น โดยใน filing ให้ข้อมูลว่ากลุ่มผู้ถือหุ้นเดิมได้ลงทุนสร้างโรงงานใหม่ให้กับบริษัทก่อนเข้าตลาด ฟังเหตุผลแล้ว make sense กันไหมคะ ถ้าใช่ก็ขอผ่าน แต่ถ้าไม่ใช่ก็ต้องมานั่งตั้งคำถามกันว่ากลต.และตลาดปล่อยให้ออกมาสู่มือรายย่อยได้อย่างไร อ้าวไหนๆเรื่องเกิดขึ้นแล้ว อย่าก้าวข้ามผ่าน ทั้งกลต.และตลาด อย่าปล่อยอะไรให้ลอยนวล เพราะหากปล่อยเคสแบบนี้ออกไป เคสแบบนี้จะผุดขึ้นเป็นดอกเห็ด อย่าคิดว่าช่องโหว่เพียงเล็กน้อย รายย่อยจะตาบอด มองไม่เห็นนะจ๊ะ พวกบอสบอสคล่าสำหรับข่าวที่สองนะครับ ข่าวนี้มาจากมิติหุ้น เปิดกลยุทธ์ ไอ พี โอ เงินทอน ฟันกำไรสามเด้ง เป็นข่าวเมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสองนาฬิกา ในเนื้อข่าวก็มีรายงานว่าหุ้น ไอ พี โอ อักษรนำหน้าตัว T มีตัวย่อหุ้น สี่ตัวอักษร เช้าโช เข้าตลาดได้ไม่กี่อึดใจ งานก็งอกซะแล้ว เพราะมีประเด็นคำถามจากกลุ่มนักลงทุนรายย่อย หลังเข้าตลาดเพียงไม่นาน หากย้อนไทม์ไลน์กลับไปดู filing ที่ยื่นข้อมูลนำเสนอไปยังกลต.มีข้อมูลที่ชวนให้สงสัยจากนักลงทุนว่าทำไมบริษัทต้องไปกู้ยืมเงินจากสถาบันการเงินถึง หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท เพื่อนำเงินดังกล่าวมาจ่ายเงินปันผลให้กับผู้ถือหุ้นเดิมก่อนเข้าตลาด โดยใน filing ให้ข้อมูลว่ากลุ่มผู้ถือหุ้นเดิมได้ลงทุนสร้างโรงงานใหม่ให้กับบริษัท สิ่งนี้กลุ่มผู้บริหารต้องชี้แจง แต่ที่สำคัญที่ปรึกษาทางการเงินดันเป็นเครือเดียวกันกับสถาบันการเงินที่ปล่อยกู้ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทนี่สิ โมเดลนี้คิดได้ไง โยนภาระให้รายย่อยซะงั้น ขณะที่กูรูในแวดวงตลาดหุ้นสรุปให้ฟังว่าลักษณะอย่างนี้คือแผนการ Exit ของเจ้าของหุ้นโดยแน่แท้ และขอถอนเงินทุนที่ลงทุนไปคืน และก็ยังได้ Capital Gain จากราคาหุ้น จากสัดส่วนหุ้นที่ตนเองยังเป็นเจ้าของ ซึ่งไม่ได้หายไป และที่ได้เต็มๆคำคือ ปันผลจากการกู้ สร้างภาระให้นักลงทุนที่เข้ามาช่วง ไอ พี โอ และหลังเข้าตลาดหลักทรัพย์ ต้องมาแบกภาระดอกเบี้ย และหากดูกันดีๆ รูปแบบนี้เหมือนเป็นการเงินทอน ก็ไม่ผิดซะทีเดียวเชียว กูรูจึงฝากนักลงทุน ควรอ่านข้อมูล filing ให้ละเอียด เพื่อจะได้ไม่เสียรู้หุ้น ไอ พี โอ ที่ถึงแม้จะมีบริษัทที่ปรึกษาชั้นนำก็ไม่ได้ช่วยอะไร มีกลต.เป็นด่านแรกที่มีสิทธิ์อนุมัติ หรือไม่อนุมัติ filing ก็ไม่ได้ช่วยอะไร มีตลาดหลักทรัพย์ที่เป็นมาตรฐานกว่าตลาดสดก็ไม่ได้ช่วยอะไรทั้งนั้น ขณะที่ที่ปรึกษาทางการเงินอีกรายที่มีหุ้น ไอ พี โอ ระบุว่าเคสนี้ไม่ใช่เคสแรก แต่มูลค่าเงินกู้มหาศาลระดับ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท ถือว่าเยอะมาก และน่าจะมากที่สุดเท่าที่เคยเห็นมา ซึ่งก็ใช้บริการสินเชื่อกับธนาคารสีเขียว ซึ่งเป็นที่ปรึกษาทางการเงินด้วย win-win ทั้ง เอฟ เอ เจ้าของหุ้น และสถาบันการเงินสีเขียว ซึ่งหุ้นอักษรนำหน้าตัว T รายนี้ประกอบธุรกิจผลิตและหรือจัดจำหน่ายเวชภัณฑ์ยา และผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ ภายใต้แบรนด์ของกลุ่มบริษัท รับจ้างผลิตเวชภัณฑ์ยา และผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ ภายใต้แบรนด์ของบุคคลภายนอก จัดจำหน่ายเวชภัณฑ์ยา และผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ ภายใต้แบรนด์ของบุคคลภายนอก จากข่าวนี้ก็พอจะเดาออกนะครับว่าหุ้นตัวนี้คือหุ้นอะไร เพราะว่าข่าวก่อนหน้าก็ได้เฉลยไปแล้ว ส่วนภาพนี้ก็เป็นภาพกราฟหุ้น TMAN หุ้นเข้าตลาดขึ้นไปทำราคาสูงสุดที่ สิบเก้าบาทสามสิบ สตางค์ เมื่อวันศุกร์ก็หลุดราคา ไอ พี โอ ที่ สิบหกบาทสามสิบ สตางค์ ลงมาทำโลต่ำสุดอยู่ที่ สิบห้าบาทสี่สิบ สตางค์ ท้ายตลาดมีแรงซื้อกลับคืนไป ปิดราคาที่ สิบห้าบาทแปดสิบ สตางค์ ทั้ง TMAN และเมเดสกำลังทำราคาลงมาปรับฐาน ก็ไม่รู้ว่าจะร่วงต่อไปลึกมากน้อยเพียงใด ใครจะเทรด ใครจะลงทุน ก็ควรระมัดระวังกันด้วยนะครับ